เอาลบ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 พระเอก
เปิดกระจกเลย
อันตราย ครับกสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดับซิงครับ ปวดหลังไหมโอ้โหหลังยึดห้ามเอ้ย ตอนนี้เราก็จะถึงอาจารย์เหล่าแล้ว มาดูอาจารย์เหล่านี้ เมื่อวานนี้ผมบอกเลยว่าระบมหมดอะ เจอแต่ก้อนใหญ่ๆนะเมื่อวานเนี่ย อ๋อกลับรถตรงนี้ถอยไปได้เลยใช่ไหม ถึงไหนเลยเนี่ยมาดูเรา นู่นครับ วูถอดธงอยู่หลังรถเลยครับ
โอ้ถ้าเอาตัวนี้ออกนะ พอดีเลย
ไหนเบรก เบรกหานี่กูจะดันไปให้สักหน่อย
ไปได้อยู่ ไม่ยากนี่เสาแค่นี้
ถอยตามรถ ใช่ไหมอาร์ม
บอกพี่แล้ววิ่งมาแป๊บเดียวเลย นู่นตกไปแท้ เฮ้ยใครว่าต้องโยกวะไม่เห็นต้องโยกเลย
มันอยู่ที่สกริว
เอ้ากระทงยังไม่เทบอก
ธงอยู่ในอยู่เลย
โอ้บอกช่องเอ้ย
โอ้มากันจ่อๆติดๆเลยครับนี่แหละรถใหญ่ตักแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวยังมา
โอ้คนมันแหวกแนวเขา
ฮะ
มันมาแหวกแนวเขาอะ
เดี๋ยวให้อาร์มเทก่อน
เดี๋ยวจะกลับรถ
นี่กลับเลย อาจารย์เหลา ตอนวันนี้ก็มาได้เยอะเหมือนกันครับอาร์มระวังระวัง ไปถอยไปแล้ว มาช่วยครับช่วยอาจารย์เหลา ได้ข่าวว่าเอาไม่ทันครับ เราแค่ช่วยนะเราไม่ได้มาอยู่ประจำ อันไหนช่วยได้เราก็ช่วยครับถ้าผมมาอยู่ประจำมันไม่ได้เพราะธุระทางบ้านมันเยอะเนาะ ถ้าผมมาแบบนี้ผมก็นี่แหละมาช่วยครับ จะช่วยกันไป หลังจากผมถ่ายคลิปเสร็จผมก็อันนี้แหละ ช่วยอาจารย์เหล่าขับรถไถครับ ไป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  มาเดี๋ยวพี่ดาวเดี๋ยวผมช่วยดัน ขับรถไถมา ขับรถไถมา ช่วยจานเหล่าครับจานเหล่าเหนื่อยแล้ว เป่าปากแล้วจานเหลา มาเดี๋ยวผมช่วย
ฮะ
เดี๋ยวช่วย
ฮะ
เดี๋ยวช่วย
ฮะ
เดี๋ยวช่วย เอ๊ะ
มาแหวกแนวอะไรอย่างเงี้ย
มันรถไถไม่มีที่หลบด้วยประเด็นน่ะ มันไม่มีที่หลบรถไถไง ผมมาช่วยแล้วพี่เหลา นี่นะครับเรามาแล้วก็ถ้าขอความช่วยเหลือเราก็ช่วยครับ สตินบอกเอ็กไปช่วยเราเด้อ มาแล้ว ไปแล้วเท่าแกนะ ปล่อยไปแล้ว ดิน ลูกรังแบบนี้ครับเนื่องจากว่ามันจะดันยากหน่อยครับเนื่องจากว่า มันเป็นก้อนใหญ่ด้วยเนาะมันเป็นก้อนใหญ่ด้วยอันนี้ด้วยมันก็เลยค่อนข้างจะดันยากครับ โอ้ มาแล้วมีพี่ต้อมมาแล้วครับ ก้อนหินเยอะครับ ไปครับโอเคครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวช่วยพี่เหลาก่อน คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ